ปีก่อนบริษัท FATU ได้แจกหุ้นให้พนักงานไปทั้งหมด 4 ตัวด้วยกัน ผ่านไป 1 ปีใครได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์กันบ้าง
เอ๊ะหุ้นปีที่แล้วซื้อไปขึ้นมาเท่าไหร่
โอ้ฉันนี่ไงฉันได้ QQQ เนี่ยฉันขึ้นมา 10.55%นะ
เฮ้ย
เฮ้
ของเขาดีเหมือนกันนะเนี่ยแล้วบอสบริษัทแจกหุ้นไว้เนี่ยมันขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์ละ
ย ครับผม
มี CQQQ กับ IVV ครับผมเนี่ยครับ
ไหนฮะ อ๋อ
ทั้งพอร์ตขึ้นมาตั้ง 7%
เอ้ยได้
โอ้โห
DCA เพิ่มมาเนี่ย
ผม DCA ครับ DCA ทุกเดือนเลยเนี่ยครับ
DCA หุ้นเหรอ
ใช่ครับ
หวย
กาชาเกนจิน
ขอเชิญคุณบิว
แต่มีคนหนึ่งที่หุ้นน่าจะขึ้นเยอะสุด ส่วนปีนี้หุ้นที่ผมแจกก็คือตามนี้เลย ลองแชร์วิดีโอนี้ให้บอสของคุณเผื่อเขาจะแจกหุ้นบ้างอะนะ <laughs> ส่วนวิธีที่ผมใช้คือให้พนักงานไปสมัครแอป Dime สำหรับซื้อหุ้นอเมริกา พอพนักงานซื้อหุ้นแล้วส่งสลิปมาก็ค่อยโอนตังไปให้อะนะ ถ้าสมัครแอป Dime ผ่านลิงก์ผมจะเป็นการขอบคุณมาก คลิกได้ที่ลิงก์ทรีในหน้า Channel